องมาสักพักแล้ว เป็นปีแล้ว เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดเคยเข้าโรงพยาบาลเพราะปวดท้องแต่ไม่รู้สาเหตุ
โดนเล่นของเหรอ
โรคกระเพาะเปล่า
หมอก็เลยบอกว่าก็อาจจะเกี่ยวกับกระเพาะหมอก็เลยจะส่องกล้องวันจันทร์ ถ้ายังอยู่นะคะถ้าไม่อยู่หนูก็ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลเองซึ่งประมาณ500,000
ตายแล้วมั้ง500,000นั่นแหละ ปากเสียจะไม่อยู่ได้ไงอาทิตย์หน้าโห
เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันโหวตหนูนะครับ
อาทิตย์หน้าวันเกิดเขาอยู่ทุกคน
ก่อนอาหารคืออะไร
มาดูว่าเคสจะเป็นจริงไหม
ก่อนอาหารอีกแล้วคืออะไร
กาวิตี้อยู่คนเดียวดีกว่า
บ้าพี่อย่าเครียดดิ
ไม่เครียดไร้สาระบ้าเปล่า
อะไรหรอ
ใครจะไปคิด
เหมือนโดนด่าเลยไร้สาระนี่คิดทุกวัน
อะไรหรอ
<laughs> นี่คิดทุกวันเอ็ม
คิดว่าอะไร
อืม
เยอะหรอ
ฟรีนะ
เดี๋ยวไม่ปิดตู้เย็นเลย
ก่อนอาหารคืออะไร
มาฝึกเองมั้งไป
ทำไมไม่ดูให้ดีๆก่อนนะ
เอ้ย แบบมา
ไม่
อร่อยเว้ย
คือจริงๆแล้วเรากินข้าวมาแล้ว
ไม่กิน
ฮะ
ก็บอกแล้วไงว่าเรากินข้าวมาแล้วบนรถ
พี่อร่อยกินไหม
ไม่ชอบกินขนม
แล้วมันก็ไม่กินยาจะไปหาหมอทำไมไม่กินยา
ถ้าเห็นกินขนม